Community แห่งใหม่ย่านสุขุมวิท ยี่สิบหก ที่ตอนนี้อาจจะยังเปิดไม่ครบ แต่ก็มีหลายร้านให้ทุกคนสามารถเข้ามาเช็คอินถ่ายรูปกันได้แล้วค่ะ โดยตอนนี้เขาจะเปิดแล้ว สาม ร้านนะคะ ก็คือร้านหอสมุดแล้วก็ร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ร้านบิมโบที่เป็นร้านอาหารอิตาลี แล้วโซนในการนั่งเนี่ยเขาแบ่งชัดเจนออกเป็น สาม โซนเลยค่ะ ถ้าใครนั่งร้านอาหารอิตาลีเนี่ยก็ไม่สามารถสั่งร้านอาหารทะเลร้านหอสมุดมาได้นะคะ แต่สำหรับลานตรงกลางนะคะ ที่เป็นลานกึ่ง outdoor กึ่งกลางแจ้งนะเขาจะเปิดในช่วงเย็นตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ถ้านั่งตรงนั้นน่ะสามารถสั่งอาหารจาก สอง ฝั่งมาได้ค่ะสำหรับรายการอาหารที่ทุกคนเห็นไปเนี่ยเป็นเมนูอาหารของร้านบิมโบค่ะ มีเยอะพอสมควรเลย แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่อยากให้สั่งก็คือพิซซ่าเพราะว่าเขามีเตาถ่านอบกันสดๆร้อนๆตรงนั้นเลย แล้วพอเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ พี่พนักงานก็จะมาถามว่าจะย้ายออกไปนั่งตรงกลางหรือเปล่าแต่ว่าต้องเช็คบิลจากร้านนี้ออกไปก่อนนะ ซึ่งช่วงเวลานั้นพระอาทิตย์ก็กำลังตกพอดีรีบถ่ายรูปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะว่าร้านทั้งสองข้างเนี่ยเขาจะเปิดกระจกออก เราจะได้รับแอร์เย็นๆจากทั้งสองร้านเลยล่ะค่ะ ก็อย่างที่เฟรมบอกไว้นะคะ ว่าถ้าออกมานั่งตรงนี้แล้วเราสามารถสั่งอาหารจากทั้งสองร้านมากินที่ตรงนี้ได้เลย เขาก็จะรวมเป็นบิลเดียวกันนะคะ อย่างรอบนี้เฟรมก็ขอสั่งอาหารทางฝั่งร้านหอสมุดมาจะเป็นอาหารไทย ต้มยำข้าวยำปูเนี่ยแนะนำให้ทุกคนสั่งเพราะว่าอร่อยมากๆค่ะอ๋อแล้วถ้าช่วงไหนไม่มีฝนนะคะ เขาก็จะเปิดหลังคาออกมาเป็นกึ่ง outdoor แบบนี้ดีงามมากๆเลย แต่ว่าที่นี่ไม่มีที่จอดรถนะคะ ต้องวัลเล่หมดทุกคันเลย